Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Book Online เป็นระบบสำหรับใช้อ่านหนังสือออนไลน์ผ่านสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ไอแพด และคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ซึ่งระบบจะแสดงชื่อห้องสมุดแต่ละแห่งที่ทำการอัปเดตหนังสือลงในระบบ แสดงจำนวนหนังสือของห้องสมุดแต่ละแห่ง ระบบจะทำการสร้างลิงก์การใช้งานของห้องสมุดแต่ละแห่ง ห้องสมุดแต่ละแห่งสามารถอัพหนังสือ E-book ลงระบบได้ โดยมีระบบแอดมินในการบริหารจัดการข้อมูลหนังสือ ระบบจะทำการเก็บจำนวนการเข้าอ่านของหนังสือแต่ละเล่ม อีกทั้งระบบยังสามารถแชร์ไปยังโซเชียลต่างๆได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังสามารถสร้าง QR Code ผ่านระบบได้ จึงง่าย สะดวก รวดเร็ว สำหรับการอ่านหนังสือในยุคไทยแลนด์ 4.0
ระบบ Book Online ก็เป็นระบบที่ถูกออกแบบและพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะให้บริการแก่นักศึกษาและพี่น้องประชาชนนะครับ ในกิจกรรมการส่งเสริมนะครับการอ่านการส่งเสริมการเรียนรู้นะครับตลอดชีวิตของพี่น้องประชาชนสะดวกที่ไหนนะครับอ่านที่นั่น ในรูปแบบของ e-book ออนไลน์ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าถึงระบบนี้ ผ่านนะครับสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับในชีวิตประจำวันของพวกเราไปแล้วในปัจจุบัน แน่นอนครับเมื่อพี่น้องนะครับสามารถเข้าถึงนะครับหนังสือ แหล่งหนังสือนะครับ ได้ง่ายนะครับการอ่านนะครับก็เป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับเรา ครับ
ค่ะสำหรับความเป็นมาของระบบ Book Online นะคะ ก็สืบเนื่องมาจากทางกศน.อำเภอแม่ลาวของเราได้รับมอบหมายให้จัดทำระบบ เพื่อนำไปใช้ในวันเปิดให้บริการของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ทางเราจึงได้จัดประชุมคณะทำงาน และนำโครงสร้างที่ได้เสนอต่อผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่ลาว แล้วได้จัดทำมาเป็นระบบอ่านหนังสือออนไลน์ หรือที่เราเรียกกันว่า Book Online นะคะ ซึ่งระบบนี้จะเป็นระบบที่สามารถอ่านหนังสือในรูปแบบของ e-book ออนไลน์ได้เลย และบรรณารักษ์ก็สามารถอัปโหลดหนังสือเข้าไปได้โดยง่ายค่ะ ก็ระบบนี้ ก็จะรองรับกับสมาร์ทโฟนในทุกรุ่น ค่ะ สะดวกต่อการใช้งานในยุคปัจจุบันด้วยค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันได้ขยายผลระบบ Book Online และ Library ออนไลน์ให้กับบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนในสังกัดกศน.
ไปแล้วจำนวน 200 กว่าแห่งทั่วประเทศ อีกทั้งยังสนับสนุนวิทยากรให้ความรู้ในการจัดอบรมการสร้าง E-book Online และการใช้งาน Book Online เพื่อถ่ายทอดความรู้ โดยเน้นการปฏิบัติให้เกิดทักษะในการใช้งานระบบ Book Online ได้อย่างชำนาญ และสามารถนำไปใช้งานได้จริงในการทำงานของห้องสมุด จากการอบรมให้กับบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน ได้แก่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดอุดรธานี จังหวัดนครพนม จังหวัดแพร่ และจังหวัดลำปาง ทุกคนให้ความสนใจ และลงมือปฏิบัติตามขั้นตอนของระบบได้อย่างดี เนื่องจากระบบใช้งานง่าย เมื่ออบรมเสร็จจะมีเว็บไซต์ห้องสมุดใช้งานได้ทันที ในรูปแบบ Library Online เวอร์ชัน 2.0
ค่ะสำหรับระบบ Book Online นะคะระบบการอ่านหนังสือ Book Online เป็นระบบที่ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะก็คือใครๆก็สามารถที่จะมาเรียนรู้แล้วก็ใช้งานได้ง่ายซึ่งจากการอบรมวันนี้ ก็สามารถที่จะทำได้ในทุกโปรแกรมทุก เนื้อหานะคะเนื้อหาแล้วก็ สิ่งที่จะไปต่อยอดก็คือในเรื่องเอาไปต่อยอดขยายผลให้กับกศน.ตำบลทุกแห่งในสังกัดในพื้นที่แล้วก็จะนำไป แนะนำให้กับกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มเป้าหมายหลักของเราก็คือนักศึกษากศน.ได้เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกห้องสมุดได้มาร่วมสืบค้นข้อมูลข่าวสารจาก ระบบอ่านหนังสือออนไลน์ระบบนี้และสิ่งที่อยากจะให้พัฒนาต่อไปก็คือในเรื่องการ สามารถยืมคืนได้ผ่านระบบแล้วก็ลงทะเบียนหนังสือผ่านระบบได้นะคะก็จะเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบมากแล้วก็ห้องสมุดประชาชนประจำอำเภอหรือประจำตำบลก็สามารถที่จะนำระบบนี้ไปใช้งานได้ อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
ค่ะ หลังจากการอบรมการใช้ ระบบการอ่านหนังสือออนไลน์นะคะหรือ Book Online ก็คือ สิ่งที่ได้รับเลยก็คือว่าการอ่านหนังสือออนไลน์มีความสำคัญมากในตอนนี้เพราะว่าสื่อออนไลน์ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนจะไม่เข้าห้องสมุดแล้วนะคะเราจึงจะทำสื่อออนไลน์เข้ามา แล้วก็ ระบบที่ใช้ที่ทดลองใช้นะคะ ใช้งานง่าย มีการอัปโหลดและแก้ไขข้อมูลง่ายไม่ซับซ้อนค่ะ สิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมก็คืออยากให้มีระบบลงทะเบียนออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลลิตาสุขประเสริฐค่ะ เป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองนครพนมค่ะ ความรู้สึกหลังจากที่ได้อบรมนะคะ การอบรมเกี่ยวกับการทำอีบุ๊กครั้งนี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้เทคนิควิธีการทำหนังสือออนไลน์นะคะ ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดในการทำหนังสือออนไลน์ เพื่อให้บริการผู้ใช้บริการในห้องสมุดได้ค่ะ
ครับชื่อนายภูลสวัสดิ์คำถานะครับครูกศนตำบลนะครับของกศนอำเภอปะปากนะครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้เข้าร่วมอบรมในโครงการนี้นะครับซึ่งตอนแรกๆก็คิดกลัวเหมือนกันนะครับว่ากลัวจะทำไม่ได้นะครับแต่ในเมื่อมาอบรมแล้วนะครับทาง วิทยากรนะครับก็สามารถให้ความรู้ได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งมีเทคนิคง่ายๆหลายขั้นตอนที่ไม่สับสนยุ่งยากนะครับก็สามารถทำให้ ผลงานออกมาคิดว่าน่าจะดีมากๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางท่านวิทยากรนะครับที่ อุตส่าห์ทุ่มเทนะครับเสียสละเวลานะครับซึ่งกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับทางกศนของเรานะครับก็ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเกษินีวันมหาใจนะคะ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอ2จังหวัดแพร่ค่ะ จากการที่ได้รับการเข้าอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพบรรณารักษ์ยุค 4.0 นะคะ ก็ทำให้ได้ความรู้เรื่องการสร้างเว็บไซต์อ่านออนไลน์นะคะ ทั้งเวอร์ชัน1 และเวอร์ชัน2 ที่มาต่อยอดนะคะทำให้ได้ความรู้เรื่องการอ่านออนไลน์ หนังสือพิมพ์ออนไลน์ นิตยสารออนไลน์มากมายนะคะ ที่เราสามารถอัปเดตได้ทุกวันทั้งข่าวกิจกรรม และกิจกรรมที่ห้องสมุดทำนะคะ การมาเรียนรู้ในครั้งนี้ก็ไม่ใช่แค่ได้เรียนรู้แค่การทำเว็บไซต์นะคะ ท่านวิทยากรยังมีการแนะนำเทคนิควิธีการเล่นเกมการจัดกิจกรรมการออกแบบต่างๆนะคะ ที่นำมาให้ความรู้ทำให้ห้องสมุดจังหวัดแพร่ทั้ง 8 อำเภอนะคะ มีเว็บไซต์การอ่านของตัวเองนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรเป็นอย่างมากค่ะ ห้องสมุดประชาชนทุกแห่งของจังหวัดแพร่ก็จะนำมาปรับปรุงและใช้งานให้ดีต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับในส่วนของ Book Online หรือที่เรียกกันว่าระบบอ่านหนังสือออนไลน์นั้นนะครับ ทางทีมงานนะครับก็ได้ออกแบบโครงสร้างนะครับที่จะพัฒนานะครับเพื่อสำหรับเผยแพร่นะครับให้ประชาชนทั่วไปหรือผู้ที่สนใจนะครับได้อ่านหนังสือออนไลน์นะครับ ซึ่งในยุคปัจจุบันนะครับประเทศไทยของเราก้าวเข้าสู่ยุค Thailand 4.0 นะครับการอ่านนะครับเราก็ได้ทำการส่งเสริมนะครับให้ส่งตรงถึงมือถือของกลุ่มเป้าหมายต่างๆนะครับ ซึ่งระบบนี้ครับตอนนี้ผมได้พัฒนาเป็นเวอร์ชัน1.1 แล้วนะครับที่ทำการแจกจ่ายให้บรรณารักษ์หรือว่าห้องสมุดได้ใช้กันทั่วประเทศนะครับได้พัฒนาเป็นเวอร์ชัน1.1 นะครับ เวอร์ชันนี้ดียังไงครับคือเวอร์ชันนี้บรรณารักษ์นะครับที่สนใจอยากจะใช้โปรแกรมนะครับสามารถลงทะเบียนนะครับมาใช้ระบบนะครับผ่านช่องทางของเมนูที่บอกว่าลงทะเบียนใช้ ระบบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะทำการ สร้างเครือข่ายห้องสมุดนะครับ แล้วก็จะสร้างลิงก์นะครับ หรือว่า URL นะครับ ให้ห้องสมุดประชาชนนะครับ ได้อัปเดตหนังสือนะครับ ซึ่งบรรณารักษ์นะครับจะใช้งานง่ายมากเลยนะครับ แค่ล็อกอินนะครับด้วยรหัสนะครับที่ระบบได้ทำการสร้างให้นะครับ ก็สามารถอัปหนังสือเข้าไปในระบบ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ คือระบบจะแสดงนะครับห้องสมุดของแต่ละแห่งพร้อมกับหนังสือของห้องสมุดแต่ละแห่งนะครับ ว่ามีจำนวนกี่เล่มนะครับ เข้าอ่านแล้วทั้งหมดนะครับ เล่มนี้กี่ครั้งนะครับ บันทึกสถิติการอ่าน รวมถึง การสร้าง QR Code ของหนังสือแต่ละเล่มได้ด้วยนะครับ และนอกจากนี้ครับยังสามารถที่จะแชร์นะครับหนังสือแต่ละเล่มนะครับ ไปยัง Facebook LINE และโซเชียลต่างๆ ได้นะครับ ระบบนี้จึงสะดวกสบายสำหรับห้องสมุดประชาชนนะครับ หรือว่าบรรณารักษ์นะครับที่จะนำไปใช้งานนะครับ ยังไงก็ฝากนำระบบนี้ไปใช้ด้วยนะครับ หากมีข้อเสนอแนะหรือว่าต้องการอยากจะให้ห้องสมุดหรือว่าเว็บ Book Online หรือว่าระบบ Book Online นะครับได้พัฒนาระบบเพิ่มเติมอะไรยังไงครับ สามารถให้ข้อเสนอแนะหรือคอมเมนต์มาได้นะครับ ซึ่งผมจะพัฒนาระบบนะครับ ไปเป็นเวอร์ชั่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อชาวกศนหรือห้องสมุดประชาชนต่อไปครับ ขอบคุณครับ